โหยสวยมาก สวยไหม โอ้โหทุกคนนี่คือชั้น2นะแล้วสระน้ำอยู่ชั้น2อ่ะ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะล่าสุดไม่กล้าลงทะเล <laughs> เอาละเฮ้ยนั่งมาครั้งแรก เย้
ป๊าไปไหนอ่ะ
ป๊าป๊าจะไปไหนเหรอ ป๊าป๊าจะไปเที่ยวค่ะ บีบีไปไหม บีบีจะไปหรือเปล่าป๊าป๊าไปแล้วนะ ป๊าป๊าไปแล้วนะ ถ้าจะไปด้วยกันมาหอมก่อน จุ๊บก่อน
อะไร
โอเค บอกเพื่อนๆก่อนวันนี้
วันนี้
บีบี
ปี
จะไป
มา
เที่ยวไงเอ้า สรุปแล้ววันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนเนี่ย แม่บุ๊กก็พร้อมครับวันนี้ฮะบอกเพื่อนๆก่อนวันนี้เราจะไปไหนกันยังไม่ได้บอกเลยเร็ว
ไปหัวหินค่ะ
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกเราครอบครัวตัวบีวันนี้เราไม่ได้มานั่งกินนะทุกคนเราจะมาถ่าย vlog ไปเที่ยวนะครับวันนี้นะฮะเราไม่ได้ถ่าย vlog มาตั้งแต่เราไปญี่ปุ่นกลับมาญี่ปุ่นเราก็ไม่เคยถ่าย vlog เลยแต่วันนี้เราจะไปเที่ยวหัวหินกันจะไปทั้งบ้านเลยทุกคนหัวหินไป โอเคนี่คือกระเป๋าของเรานะทุกคน
ที่เราไม่ได้จัดเองบอกไป
ที่
ไม่รู้เลยว่าภรรยาหยิบอะไรไปให้บ้าง
เมียเป็นคนจัดนะฮะนี่ทุกคนนัดกัน9 โมงนะฮะตอนนี้ล่าสุดจะ10 โมงแล้วยังอยู่บ้านกันอยู่นะยังไม่ได้ไปไหนเลย
ประมาณนี้บ้านเรา
ประมาณนี้นะบีบีขึ้นรถยังไปเร็ว
มีที่วาง เอาไว้กินที่บ้าน
กว่าจะได้ออกจากบ้าน 10 โมงครึ่งมาแล้วแม่บุ๊ก
อ่ะเบียร์
ไปทำฟันไหนดูฟันหน่อย นี่เพิ่งไปเปลี่ยนฟันมาเมื่อวานนะฮะเนื่องจากเหล็กหลุด
เปลี่ยนทำไมอ่ะพี่บุ๊ก ฮะมันหลุดค่ะ กินเมี่ยงหมูกรอบวันนั้นในกับธนินอ่ะ เสร็จแล้วหมอใช่ธนินเสร็จแล้วหมอก็เลยแบบว่าเปลี่ยนลวดแล้วก็เปลี่ยนเชนให้เลย
ส
เจ็ดแบบคูณห้า
รุปแล้วไปทริปเนี้ยคงไม่ได้กินของอร่อยอ่ะพร้อมจะไปยังพร้อมไปยัง
เย้
เย้ เฮ้ย พร้อมแล้วเหรอลูก
นึกว่าย้ายบ้าน
ไปเดินทางฮะ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
One two three ไป
เราเอามาไม่ได้เราไม่ได้ magazine สวย
เย่กันเร็วถึงแล้วเร็วเย่ กินข้าวบอกกันกินข้าว
มาให้น้อง
วีจะไปไหน
อะไรไปล่ะ
ไปทะเลใช่ไหมจุ๊บๆก่อนสองจุ๊บก่อนไปละ เอ้ย พักครับทุกคนนี่ฮะ แม่นี่อะไรแม่
ต้มยำกุ้ง
และอันนี้ก็เป็น
เอานี่เดียวเลยค่ะ
อันนี้เป็น
ใบเหลียงผัดวุ้นเส้น
ใบเหลียง แล้วก็
ไข่เจียว
ไข่เจียวกุ้งนะฮะอันนี้ห่อหมกปูใช่ไหมห่อหมกทะเลฮะ
ถ่ายให้ไหม ถ่ายให้ไหมยังอม
เฮียจะถ่ายโบ แค่นั้นแหละ มาม้าห่อหมกปูให้มาชิมก่อน
อร่อยมาก
กินก่อนยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้วอ้ำ ได้ไหม เฮ้ยขอกินบ้าง
เอามาเคี้ยวได้แล้ว
เคี้ยวได้เหรอ แม่นี่อร่อยมากอ่ะ ถ้ามาหัวหินก็ search ดูชื่อร้านบ้านอิสระ อิสระมากตอนนี้
เอากุ้งมาเบล
หอยตลับซอสโหระพา
ถ้ามีสปาเกตตี้ก็คือ
สปาเกตตี้คือเลิศเลยเนี่ย
สปาเกตตี
อร่อยอ่ะ
เล่นเกม
อันนี้ส่วนนี้เป็นข้าวของบีบีนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไข่เจียวกุ้งค่ะ
ไข่เจียวกุ้งป้อนเลยนี่เดี๋ยวดูนะว่าบีกินไหม บี เอาโอ้โห อันนี้คือเด็ด
เอาที่มันแบบเรียบๆอ่ะ
เนื้อปูเป็นก้อนเลยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เออ แล้วจะไปไกลปะเนี่ย
ปูผัดพริกเกลือครับปูผัดพริกเกลือ
ขอบคุณค่ะ อะไรมา
ชิมแล้วบอกด้วย กินหอยได้ไหม หอยทำหน้าไงหอยทำหน้าไง โอ้ย ถึงแล้ว เย่ก่อนแล้วถึงแล้วเย่แล้ว เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนนะ
เดอะพาคินี่ค่ะ
เดอะพาคินี่ไม่ใช่เดอะพากินสันเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
โอเค ไหนอะไรนะ
แมงสาบแมงสาบ
ไหนอันนี้แมงสาบเหรอ
แมงสาบ
นี่มันดอกไม้ลูก
ดอกไม้
แมงสาบที่ไหนล่ะ
สาบอยู่นี่ นี่แมงสาบ
หัวมีหนวดอย่างนั้นน่ะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยหัวมีหนวดใช่
นี่คือแมงสาบ ครับผม ทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะชื่อที่พักก็ เดอะพาคินี่แล้วเดี๋ยวไปดูห้องพักนะว่า มันจะสวยมันจะ น่าอยู่แค่ไหนนะฮะไป โหยสวยมาก สวยไหม โอ้ยไปเลยไปเลยไปหามาม่าเลย โอ้โหทุกคนนี่คือชั้น2นะแล้วสระน้ำอยู่ชั้น2อ่ะ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือห้องของเราใช่ไหม
209ค่ะทุกคน
209นะทุกคนงวดนี้ออก209นะ โอ้โหคือเปิดประตูเข้ามาก็ ซ้ายมือก็เป็นห้องน้ำเสร็จปุ๊บตรงเข้ามาเป็นห้องนอนเลยบีบี เอ้ามาด้วยเหรอ ไม่เรามาด้วยเหรอ
อะไรวะ
เฮ้ยอันนี้คือห้องบิล อันนี้คือห้องของแม่
พี่ว่าเร็ว
โอ้โห บีบีหาโกโก้เลยโกโก้รออยู่เร็วอ้าวไปแล้วทุกคน
ไปแล้ว ล้างขาสั้นทันทีพอลงไป
<laughs> ถอดเสื้อแล้ว โอ้โห คือน้ำไม่สามารถกั้นเขาได้ ก็ต้องเดินลงไปใช่ไหมโหทุกคนน้ำเย็นมาก ว้าวบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ไม่
หายเหนื่อยคือการจะเล่นน้ำที่เนี่ยต้องจองคิวด้วยทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดใช่ไหม
ใช่ตอนนี้สระเราเล่นได้เลย
ต้องจองคิวใช่ไหม อ๋อห้องใครห้องมันทุกคนเล่นน้ำก็คือไม่ได้เล่นพร้อมกันหมดนะมันเป็นรอบเป็นรอบที่เนี่ย นี่ป๊าป๊านั่งนี่สบายกว่า ไม่ได้ป๊าป๊าไม่
บอกป๊าป๊าก่อนป๊าป๊า บีบีขอ ให้ ป๊าป๊าเล่นน้ำกับบีบี
ได้ไหมคะ ได้ป๊าป๊าไปเลยปูม อ๋อตอนนี้บีบีกำลังมัดผมเราจะไปเที่ยวข้างนอกแล้วนะทุกคน
ดูโกโก้ค่ะ
ว้าว อุ้ย โอเคไป คือทุกคนตอนนี้เราจะไปที่เนี่ย
ทุกคนเรากำลังตามหาที่นี่เนี่ยบิวไปที่นี่เถอะ
เฮ้ยโคตรสวย นี่
แต่เราหาไม่ได้ที่เนี่ยเฮ้ยที่ไหนอะ
ที่ไหนอ่ะ
ก็นี่แหละ
ไม่ใช่
ตรงนี้ก็สวยดีนะ
ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ
ลงไหม เฮีย กูขอรูปเดียวมึงไม่ยุ่งกับเฮียเลย
ขออะไร
ขอรูปเดียว
ไม่จะให้เขาถ่ายไม่ต้องพูดว่าจะไม่ยุ่ง
ก็จะไม่ยุ่งไงขอรูปเดียว
งง ก็บอกทีว่าถ่ายรูปให้หน่อย และคือตอนเนี้ย ก็คือต้องมาถ่ายรูปให้แม่แล้วรถจอดอยู่นู่นนะแล้วแม่ก็มายืนตรงเนี้ย อ่ะถ่ายรูปให้แม่เขาหน่อย1 2เดินมา เดินมา สวย พอเลยแม่สวยมากเลยวันนี้
โอ
ได้ไหม
้ ไปเลย
โอเคไป ใช่ไหมม้าตรงนี้ที่เราหาใช่ไหม
น่าจะใช่
สิ่งที่เราตามหากัน
นี่ไงต้นไม้ต้นโพต้น
เพราะฉะนั้นเราขับรถพุ่งเข้าไปได้เลยไหม
ไม่ได้
จะบอกว่าหัวหินตอนนี้คือเงียบมากทุกคนไม่มีคนเลยอ่ะและแบบร้านอาหารนี่คือปิดไปเยอะมากนะทุกคนแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไมอามี่หัวหิน
ไมอามี่หัวหินส่วน
เป็น ถนนเลียบผ่านปรานบุรี
นี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยถนนจะเป็นสีแดงๆแบบเนี้ยแล้วยาวไปเลยเขาก็จะเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันปั่นจักรยานกันนะ ว้าว <laughs> มาไปแล้วไม่กลับมาเลยนะไปเลยนะ
อุ้ยบีบีน่ารักมากเลยลูก
โอ้โหเขาโพสท่าดูดิ สุดยอดไหมอันนี้อนาคตมองไว้ยังไง
Beauty blogger
Beauty Blogger ว่าเป็นตลก เอาแล้วตอนนี้ทุกคนก็เป็นแก๊งสเก็ตของบางบอนนะทุกคนมารวมตัวกันที่หัวหิน เอาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ก่อนแน่นๆลูก
มาแล้วลูก
<laughs> สรุปแล้วตอนนี้คืออะไรเนี่ยบีบีล้มเหรอ
หกล้มค่ะ
เยอะไหมอ่ะ
นี่ฮะ
โอ้เข่าแดงเลยลูก
ไม่เล่นแล้วนะลูกนะเจ็บนะ
พอแล้วลูกเจ็บไหมโอ้ยเจ็บไหม โอ้ยเล่นละครเก่งจริงๆไปกับมาม่านะไม่ล้มแล้วนะโอเคไหมไป วันนี้เหนื่อยมากทุกคนคือ ไปเล่นสเก็ตกินข้าวเย็นเดินเล่นตลาดสักแป๊บนึงแล้วก็กลับมาที่ห้องแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแล้วมาม่า ทำอะไรบ้างวันนี้ทำอะไรบ้าง
กินค่ะ
กินอย่างเดียวตะลุยกินอย่างเดียว บีบีกลับมานี่คือไม่เข้าห้องตัวเองนะฮะ ทำไมไปอยู่ห้องโกโก้อะ แล้วคือนี่ฮะทุกคนมีอะไรกั้นอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำนะฮะบีบีไม่กลับบีบีจะนอนกับโกโก้
อ้าวจริงเหรอคะ
เราก็อยู่กันสองคน <laughs> โอเคทุกคนก็ฝันดีนะฮะคืนนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับเราอยู่กันอีกวันหนึ่งนะครับบ๊ายบายมาม่า good night ก่อน
บาย good night
โอเค ตื่นตอนเช้า โอ้ตื่นมามีความสุขได้เลย
ไปไหนนะคะอยู่นะ
<laughs> บีจะไปไหน
จะไปขี่ม้าที่ทะเลเขาจำได้เมื่อคืนที่เราบอกเขาก่อนนอนนะคะ
พี่ รู้จักได้ไงอ่ะ บอกว่าอะไรคะ
บอกว่ารีบๆนอนเดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้หมาจะพาไปเล่นชายหาดกับขี่ม้า
อ๋อบีบีอยากขี่ม้าไหม ขี่ม้าทำยังไง เย่กัน โอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้ตื่นมาก็ประมาณ 8:30 นนะทุกคน 10:30 นเราจะกินข้าวเช้ากันนะครับเพราะว่าในโรงแรมที่เนี่ยไม่ให้เจอกันนะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์แบบนี้นะฮะเล่นน้ำก็ต้องเล่นเป็นรอบๆนะทุกคนห้ามเล่นพร้อมกันนะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะเป็นส่วนตัวดีเดี๋ยวพาน้องบีบีไปเดินเล่นทะเลแล้วกันนะฮะน้องบีบีก็ไม่ค่อยได้เจอทะเลเท่าไหร่เขาเพิ่งจะ2 ขวบกว่าเองไปทะเลมาไม่กี่ครั้งเองนะฮะเดี๋ยวไปเจอที่ทะเลเลยครับไป แต่งตัวเสร็จแล้วมารอแม่ <laughs> รอแม่เข้าห้องน้ำ <laughs> นี่เป็นการ เดินไปทะเลกันครั้งแรกของครอบครัวเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่ามากันแบบ3 คนอย่างเงี้ย
ใช่
น่าจะครั้งแรกที่เราแบบ สามารถเดินกอดกันแบบว่าไปทะเลกัน3 คนตอนเช้าเพราะว่าเขายังไม่ตื่นกัน และเราก็เจอทะเลแล้ว เย่กันละเย่ก่อน เย่ นู่นครับโอ้โห
หมา
รู้ไหนหมา
ทุกคนนี่คือการเหยียบทรายครั้งแรกของเขานะ บีบีมัน <laughs> เขาไม่กล้าเหยียบรองเท้าเหรอ
ใช่เขาไม่เคยเหยียบ
เขาไม่กล้าเหยียบเขาไม่เคยแบบว่าเดินทรายแบบนี้ทุกคนเขาก็เดินแบบเก๊ๆกลางๆนิดนึง
มีปูลมออกมาจากรูอะลูก
อุ้ย นี่อะไรอ่ะทำไมมันเป็นเม็ดๆเงี้ย
ปูลมค่ะ
ใช่เหรอมะ
ใช่ใช่เดี๋ยวป้าคอยดูนะเดี๋ยวมันจะปุ๊บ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 
ปูลมรู้จักไหม
แมวบอลม
<laughs> จะไม่รู้เรื่อง แล้วทำไมบีบีเป็นอย่างนั้นน่ะ โอ้ย นี่เจอแล้วหอย
นี่ดูแล้ว
นี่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  บีบีมันเดินได้บีบีนี่นี่ เอา ว้าวผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้
นี่ไงมาม่าพาไปดำน้ำนี่ไง
นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ดูตัวนี้ โอ้ยที
ตัว
เขาไม่เคยเจอน้ำแบบนี้เขาไม่เคยเดินแบบนี้
นี่ไงน้ำมาแล้วนี่ดูดิ
เขาก็เลยกลัวนะฮะแล้วเขาก็ไม่กล้าที่จะเดินนะตอนนี้ล่าสุดไม่กล้าลงทะเล ไปเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันทุกคนตรงนั้นเขาเรียกว่าเนินทรายที่แบบมีน้ำล้อมรอบถึงแล้วทุกคนตอนนี้อยู่กลางฮะอยู่เกาะกลางแล้วฮะ อ่ะบีบีเดินได้แล้วลูกมา เขากล้าเดินแล้วพอไม่มีน้ำแล้วเขากล้าเดินแล้ว นี่ไงม้าขี่ไหมมาป้าพาขี่ม้าไป ขี่ม้าไหมลูก
มาไหม อันนี้เหรอคะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ มาขึ้นไปแล้วนะ เย้
แค่70 กิโลเอง
เอ้ย แล้วน้ำหนักได้ไหมอ่ะไปเดี๋ยวนั่งกับหมาม่านะป้าขึ้นด้วย
อ่ะพี่บินนั่งกับแม่
เอาละเอ้ยนั่งม้าครั้งแรก เย้
นั่งได้ไหม
ทุกคนตอนนี้ก็ให้แม่บุ๊กกับน้องบีบีขึ้นขี่ม้านะฮะ ไปแล้วเย้ ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรก
นี่ครั้งแรกเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดมา35 ปีทุกคน
เพิ่งได้ขี่ม้าครั้งแรก อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะมีดอกไม้ด้วย ชื่ออะไรครับตัวนี้ นมสดคนตัวนี้ก็ชื่อน้องนมสดนะฮะแล้วก็สีขาวด้วยแล้วก็พี่ก็จะพาไปไหนเนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะพี่หาลูกค้าเฮงๆพี่ นมสดบ๊ายบาย มาม่าเป็นไงความรู้สึกตอนอยู่ข้างบนกึกกักกึกกักป่ะ เป็นไงลูกทำไมอะรอมาทั้งคืนนะเนี่ยทุกคนเพื่อจะได้ขี่ม้านะเนี่ยดูเด็กคนเนี้ย
อุ้ยพี่มีนกด้วยลูก
แล้วดูเขาทำหน้าดิ เฮ้ยหาง ใคร เฮ้ยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
จ้าเอจ้าเอจ้าเอ
โอเค
เฮ้
ทุกคนคือความรู้สึกอ่ะมันคือแบบ โยกอ่ะ
บีบีได้บอกทุกคนแล้วค่ะว่าความรู้สึกเป็นยังไงค่ะทุกคน
เนอนี่ 2 ขวบได้นั่งม้าแล้วนะพี่บีอ่ะว้าวมีความสุขบนความทุกข์ของลูก บ๊ายบายลาแล้ว
บ๊ายบาย
พี่เขาขี่คล่องเลยเนาะ
เอาไม่กินเหรออ๋อเหรอ เอาจริงเหรอ
นี่คืออะไรมะนี่คือตอนเย็นแล้วใช่ไหม
ใช่
นะผ่านไปเร็วมากเราขึ้นไปนอนเสร็จแล้วก็ลงมาก็จะเจอแบบนี้นะครับทำกินกันชิวๆฮะนี่เขาเรียกว่าอะไรมามะ
หม่าล่าหม้อไฟค่ะ
แค่นั้นเอง
เร็วๆนี้นะคะน้ำซุปหม่าล่าค่ะทุกคน
มาแล้วทุกคนนี่บิวโบและ
อ้าวเรากลับมาแล้ว
บีบี
ไหนอะเอามา บีบีกลัวปูไม่กล้าเดิน
ปูอะไร
ปู
เฮ้ยของ
ปูหนีบอีปิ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 แซบไล
อันนี้ของ
เล็บหลาย
อะไร โอ้โหทุกคนดูดิ อันนี้อร่อยไหมครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วลงน้ำกันเถอะร้อนว่ะ
ไม่เอาค่ะเอาตะเกียบ
เยี่ยม
เดี๋ยวไปเล่นน้ำ
อร่อยไหมแม่รสชาติเป็นไงบอกก่อน
เดี๋ยวไปว่ายน้ำแล้วเรา
หอเจี๊ยบ หอเจี๊ยบไปว่าอร่อย อันนี้อะไรคะไอติมอะไรคะกะทิเนาะ
ซิดดาวค่ะ
ใครกินไอติมมั่งเย่ก่อน เย่ โอ้ดูมีความสุขมีความสุขอะมะ
เขาหิวเขาร้อนเหรอคะ
เขาร้อนอ่ะกินเลยค่ะ ไอติมที่นี่ก็จะประมาณนี้ มันก็เหมือนกันทุกที่แหละอุ้ย เฮ้ย
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมบอกก่อน มันหอมอ่ะ
ใช่เหมือนเขาทำเองเหมือนเป็น homemade นะคะทุกคน
เหมือนทำเองเลยเพราะมันหอมมากเลยหอมอะไรไม่รู้อะหอมมะพร้าวเหรอ
หอมกะทิเหมือนกะทิสด
เหรอ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดโต้รุ่งนะทุกคนนะทุกคนจะบอกว่าตลาดโต้รุ่งหัวหินตอนเนี้ย เงียบมากคือแบบ นี่ฮะ ทุกคนดูดิ ปิดเยอะมากเลยอะ แล้วก็มีเปิดมาแค่ร้านสองร้านนะฮะ แต่ตอนนี้ บิลโบแล้วก็ บุ๊กนะฮะตอนนี้เลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่นะครับพรุ่งนี้เราจะใส่ธีมอะไรคะ
มัดย้อม
พรุ่งนี้เราใส่ธีมมัดย้อมไหนของบีบีตัวไหนคะ
อันนี้ของบีบีนี่ของป๊าป๊าค่ะ
ว้าวทุกคนพรุ่งนี้เราจะใส่ธีมมัดย้อมกันทั้งบ้านเลยนะเพื่อจะไปที่สวนสัตว์
หัวหินซาฟารีค่ะ
เจอกันที่หัวหินซาฟารีนะฮะวันนี้เลยมาซื้อชุดเขาเรียกว่าใส่ให้เหมือนกันทุกคนนะฮะ ไหนเอามาเลือกแบบไหนคะ
เอาเหมือนกันไง
ชอบแบบไหนคะ
ก็ป๊าให้เอา
คุยกับเพื่อนๆบ้าง
อ๋อป๊าให้เอาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่คุยกับเพื่อนๆเลยงง
ก็เขาเลือกเสื้ออยู่อะค่ะ
โอเคค่ะขอโทษค่ะ นี่คือคนเดียวนี่คือวุ่นวายกันทั้งร้านเลยเนี่ย โบ เงียบไหมตลาดเงียบไหมไหนบอกถึงตลาดนี้หน่อย คือ
ออกไป
ให้เฮียออกไปจากร้านนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เฮีย
โอเค ใครอะ
ออกไป
โอเคเดี๋ยวเฮียออกไปจากร้านนี้แล้วกันมันไล่เฮียละ สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็ตื่นมาเป็นวันที่3ฮะอยู่ที่หัวหินนะครับนี่น้องบี ได้ของเล่นมาใหม่เมื่อคืน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปหัวหินซาฟารีค่ะ
โอเคทุกคนเราก็เกรงใจว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับเอาเป็นว่า ไปติดตามต่อภาค2แล้วกันนะครับ BB in หัวหินนะฮะ ก็เดี๋ยวไปติดตาม ต่อแล้วกันนะครับว่า BB ไปเที่ยวสวนสัตว์ของหัวหินเนี่ยหรือซาฟารีที่หัวหินเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวภาคแรกจบแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ EP ต่อไปแล้วกันนะครับแต่วันนี้พวกเราครอบครัวตัวบี
โอเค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  come on แล้ว
ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม